สวัสดีครับเอ่อ ต้อนรับเข้าสู่ช่องเพิ่มพูนทรัพย์ Channel นะครับ ผมชู ช.เพิ่มพูนทรัพย์ครับผม วันนี้ จะมาคุยเรื่อง ไก่คอดังนะครับสำหรับไก่ใครที่คอดังนะครับ เอ่ออันนี้เป็น คำแนะนำนะครับ แนะนำสำหรับ น้องๆมือใหม่หรือว่า ใครที่มี วิธีรักษาแล้วแต่ว่าไม่หายนะครับ <coughs> ไม่หายนะครับ วิธีนี้นะครับ ผม รักษามาหลายตัวนะครับ หายชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไก่คอดังนะครับ คือคอมันอักเสบนะครับ อักเสบแล้วก็ ติดเชื้อครับ ติดเชื้อใน ระบบทางเดินหายใจนะครับ วิธีของผมนะครับก็คือ เอาไก่มากินข้าวนะครับ ตอนเย็นนะครับ กินข้าว ให้อิ่มเลยนะครับ กินข้าวเสร็จแล้ว ปั่นคอนะครับ ปั่นคอเสร็จ จะมีนะครับ สามธงนะครับ สามธงนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็น ซีซีไมซินนะครับ ซีซีไมซินนะครับ ใช้นะครับ ใช้อย่างละ หนึ่งแคปซูลนะครับ แกะออกมานะครับ แกะออกมานะครับ แล้วก็เอามาเทผสมกันนะครับ ทั้งสองอย่างนะครับ เทผสมกันนะครับ แล้วก็เราก็โรยลงไปในคอไก่นะครับ อย่างละครึ่งนะครับ ผสมทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าให้ใช้แค่ครึ่งเดียวนะครับ ใช้ครึ่งเดียวแล้วก็ โรยลงไปในคอนะครับ อ้าปากมันออกนะครับ แล้วก็โรยลงไปให้ทั่วคอนะครับ ไม่ต้องให้กินน้ำนะครับ ไม่ต้องกินน้ำตามนะครับ เพราะว่าถ้าเราให้กินน้ำตามเนี่ย มันจะลงไปในกระเพาะนะครับ ลงไปในกระเพาะนะครับ เราฆ่าเชื้อที่คอนะครับ ไม่ต้องให้กินน้ำนะครับ ในสุ่มนะครับ เอาน้ำออกให้หมดนะครับ เอาน้ำออกให้หมด โรยลงไปครับ เสร็จแล้วก็คลุมมุ้งนอนนะครับ คลุมมุ้งนอน เช้ามานะครับ เราดูอาการนะครับ มันจะดีขึ้นเลยนะครับ สำหรับที่ผมใช้มานะครับ ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเจนนะครับ ตัวไหนถ้า มันยังไม่หายนะครับ ให้ใช้วันเว้นวันนะครับ วันเว้นวันนะครับ แค่สองครั้งนะครับ สองครั้งพอนะครับ แต่สำหรับผมครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียวหายเลยครับ ก็ แนะนำสำหรับ คนที่ยังไม่รู้หรือว่าน้องๆมือใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ